โอ้โห ไม่มีที่นั่งอ่ะ
แล้วก็มาสวด แล้วก็ขออธิษฐาน นั่งสมาธิ ได้ปกปักรักษาทำให้ประเทศของเราเนี่ยนะคะมีทางออกที่ดีซึ่งตอนนี้ก็ดีแล้วแต่ว่าต่างชาติเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจนะคะว่า รัฐประหารเนี่ยในที่อื่นก็อาจจะรุนแรง แต่มันไม่เคยมีครั้งไหนในโลกนี้ที่คนออกมาชุมนุมมากที่สุดในโลกนะคะ
นิดนึงนะคะว่าการที่ทหารออกมาเนี่ยนะคะในฐานะที่เคยเป็นทหารมาก่อนนะคะ ก็มีความภูมิใจที่พลตรีหญิงชูศรีปวรัตน์ค่ะ และอยู่ในความสงบต่อไป การที่เป็นมีทหารออกมาช่วยเราครั้งนี้นะคะเราก็มีความภูมิใจและมีความพอใจ เพราะว่าทหารนี่คือคือส่วนหนึ่ง ซึ่งมีนโยบายของทหารเราก็ทราบดีว่าคือเป็นการรักษาความสงบภายในประเทศของเราด้วยนะคะ
นะคะซึ่ง เราผิดหวังมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานไม่มีครั้งใดที่ประชาชนออกมามากมายเท่านี้นะคะขอให้คุ้มครองแสดงความยินดีกับพวกเรานะคะในอนาคต
ย่างเขาย่างเข้ามาเลยย่างเข้ามาเลยเราบ่เห็นผู้ใดตอนนี้เราเฮ็ดงานอยู่ย่างเข้ามาโลด วัดพระนอนย่างเข้ามาหาวัดพระนอนเลยย่างเข้ามาเรื่อยเรื่อยอยู่กับ
บารมี
ขออำนาจบุญบารมี
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสยามเทวาธิราช
พระสยามเทวาธิราช
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ทั่วสากลโลก
ทั่วสากล